ลุงยังไม่ได้ของฝากไม่ใช่เหรอที่หนูไปเที่ยวสกลน่ะ ลุงยังไม่ได้เลย
อ้าว
อ๋อให้ย่าเชียบไปแล้วอ๋อที่เป็นในถุงสีขาวใช่ไหมลูก
ลุงเสือละกินหมดแล้ว
ยังไม่ได้กินย่าชีแอบกินละมั้ง
ทำไมถึงทำทรงผมหางนกเนี่ย
<laughs> ใครบอกนี่ทรงผมนางแบบเนาะ
อ่ะใส่ไอ้เมื่อวานนี้ใส่ชุดไหม
ไป มีอะไรป้าปุ๊มาป้อนหน่อย
ไม่มีป้าปูก็ยังไม่ได้มี อ่ะมินเมื่อวานใส่ชุดสีชมพูแต่วันนี้ใส่ชุดสีฟ้าไปไหนอีก ไปสกลอีกบ่
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ดอันนี้นะชุดไปหาเห็ด
เนาะ
ไปหาเห็ดกับลูกเสือ
วันนี้ไปหาเห็ดดีกว่า
ไปเข้าไปกินกับพี่หมิวไปเร็ว
ตีน้อย
มีอะไรกิน
โอ้ยวันนี้ใส่ชุดสีฟ้าวันนี้วันอาทิตย์เลยลูก
หัวฟูหัวฟ่องอยู่
อุ้ยทำไมใครทำทรงผมนี้
โอ้ยมาถึงก็จะปั่นเลยเนาะ
จะปั่นเลย
ใส่เกิบขึ้นมาถือขางไม่ถือวะ
ไม่เขาคิดถึงแล้วเมื่อวานนะไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่กับเรา
ไม่ได้อยู่ไปกับป้าปุ๊ทั้งวันเลย ไปกับป้าปุ๊ทั้งวันเลย
อ้าวรถเปียก ช็อตหรือเปล่า ระบบไฟฟ้าช็อตไหมรถเปียกอ่ะ
มากินข้าวก่อนอย่า
เอา
อ๋อมัน
เพิ่ง
กินข้าวก่อน
ร้อน
กินข้าวก่อน
นึกว่ารถไฟช็อตที่ไหนเด้อรถร้อน
ไม่รถมาตากแดดไง อ่ะไปแล้ว
ใส่รถเก่งเลย
ไอ้
ตรงไปตรงไป
ท้ายเลยลูกท้ายเลยลูก408ท้ายเลยลูก
พวกข้าวเหนียว
มันเปียกมันเปียก
ข้าวเหนียว
โอ้ห่อข้าวเหนียวมาให้
ข้าวเหนียวมาให้
แม่ละมิน
ไปอยู่กลางแดดน่ะแม่มาอยู่หลบฝนแม่โอ้ไม่ใช่หลบร่ม
มาแม่มาแม่แม่ยังนะ
แอนเด้จ้ะ
เข้าไปในร่มแล้วเข้าไปในร่มแล้ว
แอนไปออฟฟิศแล้ว
บ่
แต่แม่ยังไม่ลงมา มาแล้ว
ดูไลฟ์สดยาชิ Happy Birthday น้องแอนวันเกิดน้องแอน
วันเกิดน้องแอน
วันไหน
ยาชิวันเกิดน้องแอน
วันนี้
วันนี้
นะ
จ้ะ
อ๋อ
โอ้แม่สุดลืมเลย
วันที่ 11 กุมอันนี้แหละเดือนพฤษภา
อะไร
วันที่ 18พฤษภา
18 พฤษภา
ครบเท่าไหร่ปีนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้ว
เขาอายุ3เท่าไหร่นะ34หรือ33หรือ32ก็กันลืมแล้ว
อีแม่จำอายุลูกบ่ได้
เขาเกิดปี 35
อ๋อ 33
เหมือนกันเลย
เดียวกันกับไอ้มืด
อ๋อ
ปีเดียวกันเลย
งั้นแสดงว่าวันนี้ มันเกิดป่ามืด
บอปีเดียวกัน
เกิดพศ
ปีเดียวกัน
แต่ของไอ้มืดมันผ่านมาแล้ว
จ้ะ
รถใครมา รถแปลกๆมา
เขา
แล้วเขาไปปลูกมัน
รถสวนไปปลูก
อ๋อ รถเข้าสาวสวนยาง
เขาไปปลูกมันสวนยางมาลูกมามาอ้ำอีกมาอ้ำอีกแล้ว มา
อิ่ม
อิ่มกินข้าวสองคำอิ่ม
กินสองคำนะอิ่มบ่
เออทำไมเราไม่เป็นอย่างนี้มั่งเนาะ ทำไมเราไม่กินข้าวสองคำอิ่มเหมือนมีน้อยเนี่ย
โอ้ยไม่ได้แล้วยังไม่ได้
เออ กินเยอะๆเนี่ย
โอ้ยอันนี้อะไรกินสามจาน
หรือว่าจะไปกินแกงเห็ดกับปลาดาบ่สองสามดอกนะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เออ
แกงเห็ดมาเลย
เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากก็ได้อยู่เนี่ยแกะกะล้างแกงจะทำคลิปอยู่ ไข่ก็ไม่กินอยากกินข้าวหม้อเกลือ
เมื่อวานนี้ก็กินข้าวที่ดอก
อืม
กินแค่นี้มันจะอิ่มได้ยังไงเอานมไหมเอานมไหม
ไปเอานมไปเร็วเอานมกับลุงเสือเร็ว มิวไอติมอยู่นั่นเด้อมิวเด้อ
มาเอานมพี่หมิวเนี่ยนมในตู้เย็นของพี่หมิว
ไอติมอยู่ไหน
อยู่ในตู้นะค่อยเอาลงไอติม
นะมาแอบกินแล้วพี่หมิวหลับแล้ว
มา
พี่หมิวไม่รู้หรอกพี่หมิวหลับแล้วเร็วๆมาแอบกินนมแล้ว พี่หมิวไม่เห็น
เออมินเมื่อวานแม่ซื้อนมเปรี้ยวนี่หว่า
กินนมแล้วกินนมแล้วกินข้าวได้นิดเดียวมากินนมแล้ว
มันบอกว่า เอ็นมันบอกอีเปียมันบอกสร้างความมาว่าจะเอา
ไม่เอาเหรอ
ของว่าจะเอ็นรถมันเอารถ
ไม่เอาเหรอ มาขอพี่หมิวแล้ว
มันบอกให้พี่แอนเคลียร์รถให้หนูหน่อยนะหนูจะไปเอา
อ๋ออ้าวทำไมใส่รองเท้ากลับด้านอย่างนั้นน่ะ
เห็นดิกระลังเลยดิ
แล้วเราขนตะลังแล้วขน
โอ้ย
คนลังแล้วก็คนของละมั้ง
ของมาเพชรคือ
ขอพี่หมิวก่อนลูก
เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปเอาลังมาแล้ว
อืม อืม ขอบคุณค่ะหรือยัง นมอยู่ตรงไหนนมอยู่ตรงไหน เดี๋ยวลุงเอาจานออกให้ก่อน
บอลทำไม่ได้
ผัดมะละกอนะฮะ ใส่ไข่แล้วก็มีใบมะกรูดแล้วก็หอมๆนะฮะ
มันตัดกัน
มันทำให้
มันตัด
มันทำให้นัวๆพอดีนะ สองพ่อลูกเข้าครัวคุยอะไรกันแต่เช้าภาษา
ทำนาเลยละมั้งมา
แต่ที่นี่
นี่มันก็เข้าเดือน6แล้วนะ
หว่านกันหมดแล้ว หมายถึงว่าเดือนมิถุนา แต่ถ้าแถวหมู่บ้านเราแถวเนี้ยหว่านกันหมดแล้วนะเกือบหมดนะ
ลุงกลับมาใส่ลุงมาไถ เนาะ
วันนี้วันอาทิตย์เนาะนะหลายท่านก็ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นวันพักผ่อนอยู่กับบ้านนะ
ตัดแกงเลยย่า
ยกเว้นท่านที่เป็นเจ้าของร้านค้าเจ้าของกิจการนะฮะก็จะไม่มีวันหยุดนะ
แล้วก็จะ ถ้าไม่ห่อเนี่ยไม่เคยมีใครขึ้นมาเอากินเลย
เดี๋ยวมันขี้เกียจเดินเนาะ
ใช่
ให้ย่าเอาไปก่อนถ้วยหนึ่งนะ ดู แกงอย่างเยอะอ่ะ กินได้ทั้งโคกหนองนาเลยนะเนี่ย ไม่ได้เห็นยัง
ไม่ได้เห็นมันคืออะไร
เนี่ยแกงเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็น
แล้วก็ ไปกินที่โดมเนาะ ไม่รู้ย่าเขาจะมากินตรงนี้ด้วย
แอนเพิ่งเปิด
ฮะ
แอนเพิ่งเปิด เตรียมเปิดน้ำ
อืม เนี่ยป้าจะบ้านยังรอก็ได้ ออกไปข้างล่าง ข้างล่างมีถ้วยชามของเรามั้งไหม
เอาไป นี่ใส่ใบอะไรอ่ะ
ไปทางรักเลย เธอไม่ได้กินเหรอ
ดูดิ FC เยอะมากเลยนะ กินได้ทั้งหมู่บ้านยูทูบเบอร์เลยเนี่ย เห็ดเต็มเต็มถุงเลย